แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ทิ้งไม่ได้แน่นอน
ครับ
การติดตามช่วยเหลือพี่น้องแรงงานไทยที่อยู่ในอิสราเอลกลับมาบ้านเรานะคะ
อืม
วันนี้ถือว่ามีสัญญาณที่ดีขึ้นสำหรับมาตรการที่จะออกมาช่วยเหลือ
ใช่ครับ
พี่น้องแรงงานนะคะ เดี๋ยวจะต้องรอบทสรุปอีกครั้งในที่ประชุมครม.ครั้งหน้า แต่ว่าวันนี้เนี่ยถือว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยรับปากแล้วนะคะว่าพี่น้องแรงงานที่กลับมาแล้วยังไม่ได้กลับมานะคะ
อืม
หรือกำลังจะกลับมา
ครับ
ทุกคนเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือเพิ่มเติมอีก
อืม
50,000 บาท
ตรงเนี้ยไม่ได้นับ 15,000 บาทจากกองทุนนะ
อันนั้นได้แน่นอนอยู่แล้ว
อันนั้นคือได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าถ้าคุณเป็นสมาชิกกองทุนกองทุนให้คุณอยู่แล้ว 15,000 บาทแต่อีก
ค่ะ ใช่
50,000 บาทจากรัฐบาลเดี๋ยวจะตามมานะฮะ
ค่ะนะคะ แล้วก็รอที่จะเคาะอย่างเป็นทางการในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัปดาห์หน้า เดี๋ยวมีรายละเอียดเรื่องนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราไปตรวจสอบสถานการณ์ในพื้นที่กันก่อนนะคะ ตอนนี้ถือว่าการสู้รบเนี่ยยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดปาเลสไตน์รายงานนะคะว่าการโจมตีของอิสราเอลนั้นพลาดไปถูกโกดังขององค์กรบรรเทาทุกข์จนได้รับความเสียหายค่ะ ข้อมูลนี้มาจากสำนักข่าวต่างประเทศนะคะที่รายงานว่าปาเลสไตน์เนี่ยได้รายงานว่าโกดังของสภาเสี้ยววงเดือนแดงแห่งปาเลสไตน์ที่ตั้งอยู่ในฉนวนกาซาถูกอิสราเอลโจมตีได้รับความเสียหายอย่างหนักและทำให้อาคารที่อยู่ข้างเคียงก็เสียหายไปด้วยโดยมีการมองกันว่าการโจมตีของอิสราเอลที่ไม่ละเว้นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการบรรเทาทุกข์จะยิ่งเพิ่มความทุกข์ร้อนให้แก่ชาวปาเลสไตน์ผู้พลัดถิ่นจากสงครามซึ่งเวลานี้มีจำนวนมากถึง 1,400,000 คนจากประชากรทั้งฉนวนกาซาที่มีอยู่ประมาณ 2,300,000 คน โดยผู้พลัดถิ่นเหล่านี้กำลังประสบกับภาวะขาดแคลนน้ำและอาหารอย่างรุนแรงรวมไปถึงยารักษาโรคและต่อไปก็มีแนวโน้มที่จะเผชิญกับโรคระบาดจากการที่ต้องพักอาศัยอยู่ในพื้นที่จำกัดทางตอนใต้ของฉนวนกาซาด้วยก็จะเป็นการยากที่หน่วยบรรเทาทุกข์จะให้การช่วยเหลือเนื่องจากมีเสบียงไม่เพียงพอโดยจำนวนรถขนส่งปัจจัยต่างๆที่ได้รับอนุญาตให้ผ่านจุดผ่านแดนราฟาจากพรมแดนอียิปต์มีเพียง 33 คันเท่านั้นซึ่งยังห่างไกลจากที่สหประชาชาติได้ประเมินว่าจะต้องมีอย่างน้อยไม่น้อยกว่า100 คันต่อวันนะคะนี่เป็นข้อมูลที่ทางปาเลสไตน์รายงานนะคะ
ครับขณะเดียวกันปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอลเนี่ยก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับเฉพาะ 24 ชั่วโมงก่อนหน้านี้เนี่ยอิสราเอลยิงถล่มเป้าหมายกลุ่มฮามาสไปกว่า 600 แห่งไม่ว่าจะเป็นศูนย์บัญชาการฐานยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังแล้วอิสราเอลเขาอ้างว่าเขาสามารถสังหารนักรบฮามาสที่ซ่อนตัวอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินได้แล้วหลายสิบคนในระหว่างที่ก็ส่งกองกำลังภาคพื้นดินเข้าไปถึงชายขอบของเมืองกาตาร์ซิตี้แล้วก็บอกว่าช่วยตัวประกันซึ่งเป็นทหารหญิงชาวอิสราเอลออกมาได้1คนด้วยนะครับทหารหญิงคนนี้เนี่ยถูกจับไปตั้งแต่วันแรกที่เปิดปฏิบัติการก็คือ 7 ตุลาคมเลยตอนนั้นเนี่ยนักรบฮามาสแทรกซึมเข้ามาในชายแดนอิสราเอลและจากนั้นก็โจมตีกันมาต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ ทีนี้ทางฝั่งปาเลสไตน์เนี่ยเขารายงานว่ามีผู้เสียชีวิตในฝั่งเขาฉนวนกาซาเนี่ยนะเพิ่มขึ้นเป็นกว่า 8,300 คนแล้ว ส่วนทางฝั่งอิสราเอลเนี่ยยอดผู้เสียชีวิตคงที่อยู่ที่ 1,400 กว่าคนมาเป็นสัปดาห์แล้วนะแล้วก็มีผู้ถูกจับกุมไปเป็นตัวประกันเนี่ยกว่า 230 คน ซึ่งกว่าครึ่งเป็นผู้ที่ถือหนังสือเดินทางต่างประเทศถึง 25 ประเทศครับ
ค่ะและล่าสุดนะคะกลุ่มฮามาสได้มีการเผยแพร่วิดีโอคลิปตัวประกันหญิงชาวอิสราเอล 3 คน โดยหนึ่งในนั้นได้กล่าวโจมตีนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูว่าล้มเหลวในการป้องกันการโจมตีจากกลุ่มฮามาสและไม่สามารถช่วยเหลือตัวประกันได้ ซึ่งก็มีการมองกันว่าตัวประกันคนดังกล่าวอาจถูกกลุ่มฮามาสบังคับให้พูดค่ะ